ทอดปลานิลครับวันนี้ นี่เป็นไง จุดแก๊สเลยครับ ระหว่างนี้เราก็หมักเกลือเลยครับ ที่ตัวปลา เกลือไม่ออกเลย เกลือ มีความชื้นหรือเปล่า เราก็หมักเกลือที่ตัวปลาเลยครับ แลดูลำบากนะ หมักเกลือครับผม นี่ครับ แป้งทอดกรอบ ใส่ไปในนี้เฮ้ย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  หางอะสาม ลบลบ ทำคลิปอยู่เนี่ย นี่หมาดื้อมาครับ แล้วเราก็เอาปลาหย่อนลงไปครับ นี่เป็นไง สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งนี่ครับ ผมจะเทิร์นปลาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สีทองน่ากินเป็นไง จะไปกลับมันบ่อยครับปลามัน สองสามครั้งพอเดี๋ยวติดกระทะ ผิวไม่สวยอีก ซอฟเล็ก ระหว่างนั้นผมจะทำน้ำจิ้มแจ่วเลยครับ นี่เลยครับ ผงชูรส พริกป่น น้ำปลา กินกับปลานะกินกับปลา น้ำตาลนิดหน่อยครับ ปลาก็ให้นี่เป็นไง กับปลาก่อน อย่างอีกหน่อยนะแล้วค่อยกลับ น้ำมะนาว ถ้าน้ำจิ้มหมูผมใช้เป็นน้ำมะขาม จิ้มปลาน้ำมะนาวดีกว่าโอ้ย มันน้ำมะนาวลงไป แบบมังกรพ่นไฟแล้ว นี่ครับ ผักชีลาบกับหอมแดง มาต่อที่ปลา โอ้ปลาเหลืองทองสวยงามเป็นไง โอเคครับผม ปลาผมเสร็จแล้วครับผม นี่ครับมาดูกันว่าจะรอดไหม เห็นไหมผมบอกแล้ว หนังไม่เคยติดอ่ะ ปลาโคตรสวยอ่ะ สามสองหนึ่ง โอ้เกือบหลุดมือ เรียบร้อยครับ นี่เป็นไงปลานิลจิ้มแจ่ว กินกับข้าวสวยร้อนๆเลยครับ บ๊ายบาย